ครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ มาครับ
มอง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 
หาเสื้อผ้าไว้ให้เรา
ป่นปลา
ต้อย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 เสือ
ลวกดอกกระเจียวแซ่บๆครับมาครับ
นี่เสือผ่าอยู่ แล้วก็เสือผ่าอยู่สุด
คุยจ้ำให้ดูนะครับแซ่บๆ
อยู่แบบ เลือก
โอ้ย
เลือกเอาว่าจะเอาชุดไหน ถ้าเดี๋ยวหนูเตรียมชุดไว้ให้น้องเอง
ตัดของความสุขใจอยู่ข้างบน
แต่ว่า นี่ชุดของน้อง อบอุ่นแสนดี
แซ่บๆเดี๋ยวบอกใครเลยครับ ของแซ่บแบบบ้านๆ ป่นปลาลวกดอกกระเจียวแซ่บๆครับพี่น้องมามา แซ่บๆด้วยกันครับ ความแซ่บเดี๋ยวบอกใครเลยนะครับ จ้ำคำใหญ่ๆ มาครับมาใครกินด้วยมาเลยไปเลยนะครับ แซ่บๆนะครับ เอาไม่นานเอาไม่นาน เอาสักแวบสองแวบ สู่กันฟัง คุยเผื่อทุกคนก่อนนะครับป่นปลา ตามด้วยดอกกระเจียวแซ่บ กินแบบบ้านๆอย่างนี้ครับไม่ต้องซีเรียสเยอะมากมาย นะครับแซ่บๆครับมีแค่นี้แล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ